เราเดินทางมาถึง อี พี ที่ห้ากันแล้วนะคะเพื่อนๆ อี พี ที่ห้าพูดถึงเรื่องอะไร อี พี ที่ห้าเราจะมาพูดถึงเรื่องกฎชุมชน ซึ่งข้อนี้สำคัญมากๆ เพื่อนๆส่วนใหญ่ที่เข้ามาทำ TikTok จะไม่ค่อยได้อ่านกฎชุมชน แล้วสุดท้ายพอโดนลงโทษ ก็จะชอบมาถามว่าฉันผิดอะไร แล้วก็ไม่รู้ว่าจะยื่นคำร้องอย่างไร เป็นอาจจะดูไม่ออกด้วยซ้ำว่าอ่านกฎชุมชนตรงไหน
ดูกฎชุมชนเข้าไปที่ขีดสามขีดแล้วก็เลื่อนลงมาตั้งค่าความเป็นส่วนตัว เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ เราค่อยๆเลื่อนลงมาจนมาเจอคำว่าข้อกำหนดและนโยบาย เข้าไป คลิกเข้าไปเลยค่ะ หลังจากที่เราคลิกเข้าไป พอเราคลิกเข้าไปที่ข้อกำหนดเราก็จะพบหลักเกณฑ์และกฎชุมชน เรากดเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีกฎชุมชนที่หลายๆข้อที่เราจะต้องอ่านให้เข้าใจนะคะเพื่อนๆ เข้าไปคลิกอ่านดูให้ครบค่ะ ค่อยๆใช้เวลากับมันนะคะ เพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้ดำเนินธุรกิจ อย่างเช่นอันที่ล่าสุดก็คือวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด อันนี้สำคัญนะคะ ประกาศล่าสุดที่ว่าอันเก่าอาจจะมีการปรับปรุงข้อกำหนดต่างๆ คลิปอันไหนที่เราผิดกฎ เราก็ไปทยอยแก้ไขซะนะคะ จะได้ไม่โดนลบ
ทีนี้เพื่อนๆอ่านแล้ว ก็อย่าทำผิดกฎชุมชนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ทำธุรกิจสร้างรายได้กับ TikTok อย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจ พิมพ์คอมเมนต์ เป็นกำลังใจในการนำเสนอ อี พี ต่อไปด้วยนะคะ แล้วเจอกัน อี พี หน้าค่ะ